อือหือ เอ็นมันเด้งดึงเด้งดึงดีจังเลย อย่าไปกลัวน้ำหนักขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้กินก่อน อือหือสายเนื้อต้องไม่พลาดครับร้านนี้ อือหือ
ซื้อลอตเตอรี่ พลัส โหลดนก พลัส
สวัสดีครับพ่อป๋องมาแล้วนะครับวันนี้พ่อป๋องนะฮะจะพาไปกินฮะกินอะไรครับกินก๋วยเตี๋ยวฮะนะฮะจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออ่ะใครสายเนื้อนะฮะมานะฮะวันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะฮะแถวย่านวัชรพลซึ่งถือว่าเป็นสามร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อยู่ในใจของพ่อกันละกันนะฮะมีร้านนายตอเนื้อตุ๋นนะฮะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพีรณัฐนะฮะแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะนะออฟโรดครับนะแต่ละร้านเนี่ยมันจะอร่อยมันจะเด็ดแค่ไหนเนี่ยทำไมถึงอยู่ในใจของพ่อป๋องเนี่ยนะฮะแถวย่านวัชรพลเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามกันครับลองว่าอร่อยทุกร้าน มาแล้วครับนี่ เมนูของร้านนายตอฮะอยู่ตรงห้าแยกวัชรพลนะถือว่าเป็นร้านดังนะฮะของย่านนี้เลยนะฮะเป็นร้านที่พ่อป๋องเนี่ยนะเลือกมาเป็นหนึ่งในสามร้านที่อยู่ในใจเลยครับผมสั่งมาเป็นเกาเหลาครับ นี่เกาเหลาก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าถั่วงอกผักบุ้งนี่เนื้อเปื่อยนะฮะมีหมดลูกชิ้นเนื้อทรงเนื้อสดเครื่องในมาครบนะฮะนี่ผมสั่งเกาเหลามาหนึ่งชาม แล้วก็ข้าวเปล่าหนึ่งถ้วยนะฮะแล้วผมก็สั่งลวกจิ้มครับ ลวกจิ้มก็เป็นเนื้อติดมันแล้วก็เอ็นนะฮะนี่นี่นี่ลวกจิ้มนะนะฮะแล้วผมก็สั่งมานี่อันนี้ก็เรียกขอบขอบเขาเรียกว่าขอบกระด้งขอบกระด้งกับหัวใจเพื่อเอามาเนี่ยจิ้มกับน้ำจิ้มที่เราปรุงเองนะ อ้ายนี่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 เอ็นอือ เอ็นมันเด้งดึงเด้งดึงดีจังเลยอือหือ สู้ฟันมาก นี่ขอบโด้ง โด้งขอบโด้ง เนื้อสดซะหน่อย อืม สุดยอด นายตอเนื้อตุ๋น ฝากไว้กับสายเนื้อ อร่อยมาก เดินทาง มาถึงคำสุดท้าย นี่หมดจริงนะบอกไว้ก่อนนะ ไม่ได้หมดเล่นๆนะ หมดจริงๆทั้งเกาเหลาทั้งข้าว ทั้งลวกจิ้ม หมดทุกสิ่งทุกอย่าง และในตอนเนี่ย นอกจากจะเป็นแบบนี้เนี่ยเขาจะมีพวกหม้อไฟด้วยนะ หม้อไฟก็ขึ้นชื่อ หม้อไฟก็กินกันหลายคนหน่อย หม้อเบอร์เริ่มเลย นะ ก็แล้วแต่ชอบนะจะมากินเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำเกาเหลาหม้อไฟ ลวกจิ้มใดๆ ได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นพวกของหมดเร็วหน่อย อย่างเช่นไส้อย่างเงี้ย ต้องโทรจอง เนื้อน่องลายอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าไม่ซีเรียสเนี่ยยังก็มีครบหมดแหละฮะ ฝากไว้กับนายตอเนื้อตุ๋นห้าแยกวัชรพล หนึ่งในสามร้านในดวงใจพ่อป๋องครับ ค่อยๆทยอยมาครับ นี่เราสั่งเป็นเกาเหลา นะเกาเหลาหม้อไฟ นี่เกาเหลาหม้อไฟ เขาก็จะนี่ลูกชิ้นใส่ไปแล้วเมื่อกี้นี้แล้วนี่ก็จะเป็น เนื้อเปื่อยติดมันนี่มันลอยๆนี่นะนี่นี่ดูมันลอยๆเนี่ยโอ้โห เอาว่าผมผมใช้วิธีการใส่ลงไปก่อนแล้วกันนะ นี่เอ็นใส่ไป นี่เป็นไฮไลท์ฮะ ลิ้น นี่นี่นี่ดูลิ้นดูลิ้นดูลิ้นดูโอ้ยดูลิ้นนี่นี่ลิ้นลวกจิ้ม เขาลวกมาแบบชิ้นดูชิ้นดิชิ้นใหญ่มากอะ แล้วให้มาแบบอย่างนี้นี่นี่นี่แล้วก็มีพวกกระเทียมนี้นี่นี่ ผักเพิ่มนี่มานะ มา อันนี้เกาเหลาหม้อไฟครับใส่ทุกอย่างที่เมื่อกี้ทุกท่านเห็นนะนะฮะลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยนะสบายนางนะฮะลิ้นทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมก็เลยแยกมานี่ลวกจิ้มโหนี่โหนี่อื้อหือนะ นี่นี่นี่อื้อหือ โคตรโดนอ่ะ โคตรโดน อร่อยมาก ลิ้น ลวกจิ้ม เต็มปากเต็มคำ คำนี้จิ้มทางร้านนะนี่น้ำจิ้มทางร้านนี่ สูตรพิเศษฮะ ถามไม่ยอมตอบด้วยว่าทำอะไรยังไงบอกว่าเป็นสูตรพิเศษทางร้าน จัดมา ดูฮะ อื้อหือ เด็ดจริงๆ ผมบอกเลยน้ำจิ้ม นี่ สายเนื้อต้องไม่พลาดครับร้านนี้ อื้อหือดีมากเลยอ่ะ นี่ไม่กี่ชิ้นนี้ นี่เขาเรียกเนื้ออะไรฮะ โคขุนเหรอ อืมอันนี้อร่อยมาก เตมึงต้องแดกไอ้เนี่ย เอาที่พ่อชอบไปนะ ร้านเนี้ยก๋วยเตี๋ยวออฟโรดเนี่ย กินร้านนี้มานานแล้วอยู่แถวบ้านวัชรพล ผมว่าวัตถุดิบเขาอะเขาเลือกสรรดีแล้วเขาก็ตุ๋นออกมาเนี่ย ได้พอดี ผมใช้คำว่าเนื้อเปื่อยเนี่ย ละลายในปากผมใช้คำนี้เลยนะนี่อ่ะดูเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนื้อเปื่อยติดมันเนี่ยเนี่ยนะฮะนี่ผมใช้ว่าละลายในปากได้เลยนะ ร้านนี้เนี่ยแจ็คกี้อดิศรพึ่งยานี่ก็เป็น เอฟ ซี ร้านนี้นะนี่นี่ เนี่ยละลายในปากเลยฮะ อื้อหือโอเค มึงต้องแดก ถ้าไม่ละลายในปากนะมึงมากระทืบกู แม่งละลายในปากจริงๆ นี่ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านฮะในใจของพ่อป๋องนะฮะชื่อนี่ฮะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพีรณัฐนะครับอยู่ตรงซอยสายหยุดฮะร้านนี้ผมบอกกันเลยว่าเป็นร้านที่ผมมากินประจำบ่อยมากผมก็จะสั่งแห้งชามน้ำชามครับ ผมชอบกินบะหมี่ นี่บะหมี่นี่บะหมี่บะหมี่แห้งเนื้อผมนี่สายเนื้ออย่างที่บอกนะแล้วก็ผมก็จะสั่งต่อด้วยเส้นหมี่น้ำนะเส้นหมี่น้ำนี่เส้นหมี่น้ำตกครับสีน้ำตกนี่เขาทำแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์สมัยก่อนจริงๆนี่ดูเนี่ยนี่ มาแบบชามกำลังกระจุมกระจิ๋มนะนี่ ผมอะชอบ อ่านี่อ่ะอันนี้กากเจียวกากเจียวร้านนี้ก็ดี กากเจียวร้านนี้ก็ดีนะครับแต่ผมชอบอันนี้นะ แคบหมูซึ่งปกติเนี่ยไอ้แคบหมูแบบเนี้ยเราจะไม่ค่อยได้เจอนี่คือแคบหมูนะที่สมัยผมกินตอนเด็กๆเลยนะที่ก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์เนี่ยมันต้องเป็นแคบหมูแบบนี้ครับนะฮะแต่ก่อนเนี่ยผมเรียนอยู่ที่อนุบาลปฐมวัยพอเรียนเสร็จเนี่ยพ่อจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือนั่งยองๆอยู่นะแล้วเรืออยู่บนในคลองอ่ะนะฮะตอนมันต้องเป็นเนี่ยแคบหมูแบบเนี้ยชิ้นแบบเนี้ยนะฮะมันถึงจะอร่อย ผมชอบอันเนี้ย เนี่ย ผมว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องกินแคบหมูแบบเนี้ยแบบแบบอย่างเงี้ยอร่อยมากนะฮะเนี่ย เริ่มต้นที่บะหมี่แห้งก่อนครับ ผมก็จะใส่ กากเจียว นี่แบบไม่ปรุงเลยนะผมกินเลยเพราะที่นี่อย่างที่บอกว่าแล้วชอบครับแต่ว่าไม่ปรุงก็อร่อยครับ แห้ง ดูเนี่ยดูเส้นเนี่ย แล้วที่นี่นะ เขาลวก เนื้อสด เลือกตับลวกตับมาดีมาก กากหมูซะหน่อย ดูนี่ดูนี่ พอกินชามเล็กอ่ะมันกินง่าย อืม เกือบลืมอืม เกือบลืมเกือบลืม อืม อืม กดไปในน้ำหน่อยกดไปในน้ำหน่อย อืม เดี๋ยวกลับมาเล่นมัน ส่วนมากผมมา กับครอบครัว ภรรยาก็ชอบลูกก็ชอบ เป็นร้านประจำ ครอบครัวเรา เก็บตก พอมันจุ่มน้ำแล้ว จุ่มน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเห็นไหม ไอ้น้ำมันจะเข้าไปใน หนังของกากของแคบหมูอ่ะ อย่าไปกลัวน้ำหนักขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้กินก่อน แล้วก็มาถึงขนมถ้วยที่กินข้าวก็ต้องกินหวานแล้วครับทุกคนครับเอาผมบอกก่อนนะ บางวันมาทันก็ได้กินนะบางวันมาไม่ทันก็อดกินนะ แล้วก็อยู่ที่ว่าวันนั้นเนี่ยเขาทำหรือเปล่านะแต่เขาทำกันเองฮะ ตัวเจ้าของร้านน้องผู้หญิงอ่ะน่ารักมากเขาจะทำกับคุณแม่เขา ทำบางทีจะมีนอกจากขนมถ้วยก็จะมีขนมแบบขนมตาลขนมอะไรแบบเนี้ยอร่อยมากผมผ่านะ นี่นี่ดูสีดูดูสีดูสีก่อน ผมบอกผมบอกว่านี่ไงขนมถ้วยที่คุณดูสีดิมันคือเขียวแบบ เขียว เขียวใบเตยแบบเข้มๆอ่ะเห็นปะ อืม เป็นขนมถ้วยที่โคตรอร่อยอ่ะ และนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อในดวงใจของพ่อป๋องแถวย่านวัชรพลนะครับทุกคนนะผมการันตีผมรับรองว่าทั้งสามร้านนั้นอร่อยโดนใจคนแถวย่านวัชรพลแน่ๆรวมไปถึงทุกๆย่านเลยอยู่แถวไหนถ้าคุณแวะมาแถววัชรพลนะฮะแนะนำทั้งสามร้านนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นร้านในตอก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะนะเจ้านี้ก็อร่อยครับหรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อออฟโรดเจ้านี้ก็โดนฮะรวมไปถึงก๋วยเตี๋ยวเรือพีรณัฐครับโอ้โหเรียกว่าประทับจิตประทับใจพ่อป๋องเป็นที่สุดฮะการันตีได้ถือว่าเป็นสามร้านในดวงใจของพ่อจริงๆแถวย่านนี้แหละครับเอ้านะฮะฝากติดตามช่องพ่อป๋องด้วยนะฮะฝากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องพ่อป๋องด้วยกันละกันครั้งหน้าพ่อป๋องจะพาไปกินพาไปเล่นพาไปทำอะไรติดตามให้ดีกันละกันวันนี้ขอบพระคุณมากสวัสดีครับอ่ะขอบคุณด้วยเกือบลืมนะลอตเตอรี่พลัสฮะชุดใหญ่โอนไวจัดเต็มขอบคุณนะครับ
ซื้อลอตเตอรี่ พลัส โหลดนก พลัส